ในทุกๆปีนะคะ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์จะมอบโล่เกียรติบัตรเข็มเกียรติคุณ และทุนการศึกษาแก่เด็กดีเด่นเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ พลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสาวภาพ ประธานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานการมอบโล่เกียรติบัตรเข็มเกียรติคุณ และทุนการศึกษาให้แก่เด็กดีเด่นสภาสังคมสงเคราะห์ที่ได้รับการคัดเลือกจากทั่วประเทศจำนวน ยี่สิบห้า คน เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้เด็กและเยาวชนที่ได้รับรางวัลมีความภาคภูมิใจในขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของชาติ อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังและเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้กับเยาวชนตามนโยบายของรัฐบาล โดยทางสภาสังคมสงเคราะห์ได้มีการจัดงานดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่องพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีสาวภาพได้กล่าวนะคะว่าขอชื่นชมผู้ปกครอง ครูอาจารย์ที่ให้ความรักความเอาใจใส่อบรมเลี้ยงดูขัดเกลาเด็กๆเหล่านี้ให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กในวัยเดียวกัน